วันนี้จะพามาเดินริมอ่างแบบชิลๆ ในพื้นที่โครงการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรืออ่างพวง แต่ก่อนจะไปชิลกัน ไปรู้จักกับอ่างพวงกันก่อนดีกว่าค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและระบบผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่มีศักยภาพการเก็บกักที่สูงไปสู่อ่างเก็บน้ำที่มีศักยภาพการเก็บกักที่น้อยกว่าเป็นการบริหารจัดการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำหรือที่เรียกว่าอ่างพวงประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำจำนวน 6 แห่งตั้งอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 1 แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี 5 แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตาย อ่างเก็บน้ำทุ่งขาม อ่างเก็บน้ำห้วยตะแปด อ่างเก็บน้ำห้วยทราย และอ่างเก็บน้ำห้วยทรายอุปพงศ์ เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายงามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีพื้นที่รับน้ำมากกว่าความจุมีศักยภาพสูงจึงสามารถผันน้ำมาเติมให้กับอ่างเก็บน้ำทั้ง 5 แห่งในจังหวัดเพชรบุรีให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อความต้องการทั้งการอุปโภคบริโภคการเกษตรซึ่งในพื้นที่ชลประทานส่วนใหญ่เป็นพืชผักเศรษฐกิจที่สำคัญเช่นหัวไชเท้ามะเขือเทศเป็นต้น
ผมเป็นเกษตรกรที่ใช้น้ำจากอ่างทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อมาทำในการเกษตรในไร่นาส่วนผสมของผมพอมีน้ำขึ้นมาผมก็ดีใจมากเพราะผมสามารถทำการเกษตรได้ทุกอย่างทำให้ชีวิตของผมมีรายได้ที่ดีขึ้นไม่เดือดร้อนเหมือนสมัยก่อนผมก็ขอขอบคุณกรมชลประทานที่วางท่อเพื่อส่งน้ำให้เกษตรกรและก็ทำคูส่งน้ำให้เกษตรกรผมขอขอบคุณครับ
เอาล่ะ ก็ได้เวลาชิลกันแล้ว เพราะในพื้นที่อ่างพวง มีอ่างเก็บน้ำที่สวยงามมากๆ นั่นก็คือ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตาย ลักษณะก็จะคล้ายๆกับทะเลสาบ มีสะพานสีสันสดใสทอดยาวไปในน้ำ ตรงปลายสะพานมีศาลาให้เราไปดื่มด่ำกินลมชมวิวได้อีกด้วย ฮ่าชิลสุดๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากเดิมพื้นที่แถวนี้ที่เคยเป็นพื้นที่ที่ถูกทำลาย พื้นดินเสียหายเสื่อมโทรม ไม่สามารถเพาะปลูกพืชใดๆได้ในอดีต แต่ว่าตอนนี้ จากผืนดินที่เคยแห้งแล้ง ได้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์เช่นเดิมอีกครั้ง จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ปัญหาจนประสบความสำเร็จ และสภาพพื้นที่ก็กลับมาสวยงามน่าชิลมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองตามมาชิลกันดูนะคะ